สวัสดีค่ะ สำหรับวิธีถักดอกนะคะเราก็จะเริ่มด้วยโซ่ เราจะเริ่มด้วยโซ่นะคะ โซ่7นับ1 2 3 4 5 6 7เมื่อได้โซ่7เราก็ทำให้เป็นวงกลม โดยวิธีดึงสีผ่าน หลังจากนั้นเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3พอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้งนะคะ ลงมาช่องนี้ ลงมาช่องใหญ่ๆช่องนี้ เราจะทำพอหนึ่งคอไปทั้งหมด15ครั้ง รวมโซ่3นี้ด้วยก็จะเป็น16นะคะก็จะเป็น16หลักนะ เราถักวนมานะคะเรานับได้16หลักรวมโซ่3นี้ด้วยเราก็จะ จบแถวโดยวิธีแทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านไป นะคะอันนี้เราจะเรียกว่าจบแถวปกติ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะเราก็จะได้อันนี้16หลัก หลังจากนั้นให้เราโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดจบเลย ตัดจบนี้ก็เหลือได้ไว้พอประมาณหน่อยนะคะ เพราะถ้าตัดชิดไปแล้วเดี๋ยวมันจะหลุด ลักษณะของงานแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ซ่อนด้ายให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวลายนี้เวลาเราถักไปเราก็ต้องเก็บปลายไหมไปด้วยนะ เราก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือแถวแรก แถวต่อไปนะคะครูก็จะเปลี่ยนสีได้ตามชอบนะ เวลาถักไปเราก็ต้องเก็บไหมไปด้วยนะคะ ดึงไหมขึ้นมาดึงด้ายขึ้นมาโซ่หนึ่ง เราจะเห็นว่ามันจะมีไหมตรงนี้เห็นไหมเหลือ อันนี้เราใช้วิธีถักไปเก็บไหมไปนะ โซ่1 2 3พอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้งลงช่องเดิม ดึงขึ้นมา ให้ยาวหน่อย ดึงออก2ห่วง พันอีกหนึ่งครั้งลงช่องเดิมดึงขึ้นมาให้ยาวหน่อย แล้วก็ดึงออก2ห่วงแล้วก็ดึงออกหมดเลย ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็โซ่2 1 2พอ1คอพัน1ครั้งเหมือนเดิมนะคะลงช่องถัดไป ดึงมาให้ยาวหน่อย ดึงออก2พอ1คอลงช่องเดิมดึงมาให้ยาวหน่อยแล้วก็ดึงออก2พอ1คอลงอีก1ครั้งนะคะ ดึงให้ยาวหน่อยนะ ดึงออก2แล้วก็ดึงออกหมด หลังจากนั้นโซ่2ทำเหมือนเดิมค่ะ พอ1คอลงช่องถัดไป เราจะลงพอ1คอ3ครั้งแต่ละช่อง เมื่อครบ3นะคะแล้วก็ดึงหมด รวบหมดโซ่2ครูทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งพอ1คอลงช่องถัดไป ดึงให้ยาวหน่อยนะคะดึงออก2ค้างไว้ พอ1คอ ดึงออก2ค้างไว้ พอ1คอ ดึงออก2แล้วก็ดึงออกหมดเลยหลังจากที่มันครบ3แล้ว แล้วตามด้วยโซ่2นะคะเราจะทำแบบนี้ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะลงทุกช่องนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราถักมาถึงช่องสุดท้ายเราจะจบแถวด้วยโซ่2นะคะนับไป3 1 2 3ลงช่องที่3แล้วเราก็ดึงผ่าน จบ C ปกติ โซ่1อันนี้เราตัดจบเลยค่ะ ก่อนจะจบอย่าลืมล็อกมันไว้ที่โซ่1ก่อนนะ ซ่อนด้ายหน่อย อันนี้คือแถวที่2เราจะขึ้นแถวที่3เราก็เปลี่ยนสีด้าย อย่าลืมนะคะเหลือตรงนี้ไว้ ถ้าใครไม่แน่ใจก็เหลือไว้ยาวๆหน่อยเพราะเวลาเราซ่อนด้ายไปมันจะได้แบบยาวๆหน่อยมันจะได้ไม่หลุดง่าย ขึ้นโซ่3ค่ะเหมือนเดิม พอ1คอ ดึงให้มันยาวๆหน่อย นับ1รวมโซ่3ไปด้วยก็เป็น2 3ครบ3แล้วรวบ คราวนี้เราจะตามด้วยโซ่3 1 2 3พอ1คอ ลงช่องถัดไป ระหว่างที่เราลงเห็นไหมว่าเราจะเก็บซ่อนด้ายไว้ข้างหลังเนี่ย นะคะดึงขึ้นมาให้ยาวๆหน่อย นับ1นับ2นับ3ครบ3แล้วก็รวบตามด้วยโซ่3พอ1คอลงช่องถัดมา นับ1นับ2นับ3ครบ3แล้วรวบตามด้วยโซ่3ถักวนมานะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่3นับไป3ช่อง ลงไปช่องที่3นะคะดึง4ผ่าน ตัด ก่อนที่จะตัดอย่าลืมโซ่1นะคะ ตัดจบไปเลย ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ อันนี้อย่าลืมนะคะว่าดอกเนี่ยมันจะต้องได้ทั้งหมด กี่ดอกดอกเล็กๆเนี่ย จะต้องได้ทั้งหมด16นะคะ อันนี้จะต้อง16ดอกอันนี้ก็จะต้อง16ดอก คราวนี้เราจะขึ้นแถวใหม่เราก็ใช้ด้ายสีต่างอีก อันนี้ของครูใช้สีเขียวนะ อันนี้สีตามชอบนะคะ เราก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ใช้ด้ายทาบข้างหลัง พันด้ายขึ้นมา อันนี้เดี๋ยวเราก็จะถักเก็บไป โซ่3ค่ะ พอ1คอลงไปในช่อง อันนี้เราจะถักจบไปเลยนะ จบไปเลยก็คือดึงออกหมดเหลือ1ห่วง ลงไปอีก1ครั้ง นับโซ่3ไปด้วยก็จะเป็น3หลักนะคะหลังจากที่ครบ3หลักแล้วก็มาช่องถัดมา พอ1คอจบไปเลย นับ1นับ2นับ3หลังจากนั้นนะคะพอ2คอคือพัน2ครั้ง ช่องถัดมา ดึงออกทีละ2นับ1นับ2นับ3จึงหมด พอ2คอลงไปอีก นับ1นับ2นับ3พอ2คอลงอีก1ครั้ง หลังจากนั้นโซ่3ค่ะ พอ2คอคือพัน2ครั้ง ลงช่องเดิม หลักที่1หลักที่2หลักที่3พอครบ3หลักพอ1คอลงช่องถัดมา1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งครบ3แล้วลงช่องถัดไปค่ะ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง ลงช่องถัดไป1ครั้ง2ครั้ง3ลักษณะของงานนะคะ อันนี้เมื่อลงครบ3แล้วพอ2คอลงช่องถัดมา นับ1อันนี้พอ2คอนะคือพัน2ครั้ง นับ2เอาใหม่เอาใหม่ นับ3ครบ3แล้วโซ่3ค่ะตามด้วยโซ่3นะแล้วก็พอ2คอลงช่องเดิม อีก3ครั้งอันนี้นับ1ละ นับ2นับ3เมื่อครบ3แล้วพอ1คอ ลงช่องถัดมานับ1นับ2นับ3นะคะลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ เมื่อครบ3แล้วลงช่องถัดมา นับ1นับ2นับ3ลงช่องถัดมา นับ1นับ2นับ3เมื่อเราลงพอ1คอ ได้3ชุด1 2 3เนาะ เมื่อครบ3แล้วนะคะก็พอ2คอ ลงมาหลัก ลงช่องถัดมา นับ1 นับ2นับ3แล้วก็ตามด้วยโซ่3ลงพอ2คออีก3หลัก3ครั้ง แล้วเดี๋ยวครูให้ดูงานนะคะ อันนี้ครูถักไปก่อน คราวนี้ให้ดูงานละ ลักษณะงานก็คือเราจะลงพอ2คอซึ่งขั้นด้วยโซ่3เนี่ย เห็นไหมว่า อันนี้มันจะเป็นมุมนะคะตัวนี้พอ1คอนี้จะอยู่ที่3ชุด อันนี้มุมพอ1คอ1 2 3แล้วก็มุม นะคะถักวนมาแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะคะ เราถักวนมาเราก็จะจบแถวด้วยพอ1คออีก1ชุด นะคะหลังจากนั้นเราก็นับไป1 2 3ลงช่องที่3ดึง C ผ่านเป็นการจบแถวปกติ ล็อกมันไว้ที่โซ่1ก่อนนะคะก่อนที่เราจะตัดจบ นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราขึ้นไป2ฉะนั้นว่ามันก็ต้องเหลืออีก1ใช่ไหมคะ ลักษณะงานของแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้มันจะเป็นตัวมุม ซึ่งขั้นด้วยไอ้ตัวพอ1คอเนี่ย3ชุดนี้ สำหรับแถวนี้นะอันนี้เดี๋ยวเราก็ ซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะ อันนี้เดี๋ยวซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะคะ ครูก็จะให้ดูว่าแถวนี้ก็จะมีมุมซึ่งเป็นพอ2คอ ขั้นด้วยโซ่3อันนี้จะเป็นมุมมัน แล้วก็จะมีพอ1คออีก1 2 3นะคะลักษณะของแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ตัดจบเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นแถวใหม่ ขึ้นแถวใหม่แล้วก็เปลี่ยนสีด้ายอีกละ เราจะมาขึ้นแถวที่5กันนะคะแถวที่5เราก็เปลี่ยนสีด้ายอีกแล้วเราจะตรงมุมไหนก็ได้นะ เพราะว่ามีค่าเท่ากัน เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่3เหมือนเดิม แล้วเราก็ทำ พอ1คอ นับโซ่3ไปด้วยก็เป็นเราต้องทำให้ได้3หลัก เมื่อครบ3หลักแล้วก็ไปช่องถัดไป พอ1คอนะคะ เราจะลงช่องละ3หลัก ระหว่างที่เราเลื่อนนี่เราก็ไม่ต้องมีโซ่มีอะไรนะ เราก็ถักพอ1คอมาเลย พอมาถึงตรงนี้ซึ่งเป็นมุมเราต้องเป็น พอสองคอ ลงไปก่อน3หลัก เมื่อครบ3หลักเราก็ตามด้วยโซ่3แล้วเราก็ลงไปอีก3หลัก ลักษณะของงาน เมื่อครบ3หลักแล้วเราก็พอ1คอ ลงช่องถัดไป อันนี้เราก็ลงพอ1คอ3ครั้ง ครบ3หลักแล้วก็พอ1คอลงช่องถัดไปค่ะ3หลัก ครบ3หลักแล้วก็ลงช่องถัดไป3หลักแล้วก็ลงช่องถัดไป พอมาถึงตรงนี้ก็ต้องเป็น พอ2คอ3หลัก พอ2คอก็คือพัน2ครั้งถูกไหมคะ ครบ3หลักแล้วก็โซ่3พอ2คอลงช่องเดิมอีก3หลัก ครบ3หลักแล้วก็ พอ1คอ ลงช่องถัดไป ครบ3หลักแล้วก็ลงช่องถัดไป ทำวนมานะคะเราจะเจอกันตอนที่ เราจะจบแถว เราถักวนมานะคะเราจะมาจบแถวนี้ด้วยกัน หลังจากที่เราลงครบแล้วนะคะ เราก็นับไป3ช่องดึง C ผ่านเหมือนเดิม นะคะ ครูขอดึงใหม่ ดึง C ผ่าน ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้นะคะแถวนี้ เราจะทำอีกหนึ่งแถว เมื่อเราดึง C ผ่านอย่างนี้แล้วนะคะ ขึ้นแถวใหม่ก็โซ่3ลงช่องนี้แหละ ช่องเดิมเนี่ย โซ่3ด้วยก็ โซ่3แล้วก็ทำพอ1คออีก2ก็จะกลายเป็น3หลักเหมือนเดิม อันนี้เราก็จะถัก วนมา ลักษณะการถักก็จะเหมือนกับสีเดียวเนี่ยสีครีมเนี่ย อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ ครบ3แล้วก็ช่องถัดมา พอมาตรงมุมเราก็ต้องเป็น พอ2คอ หลังจากนั้นก็โซ่3ถูกไหมคะ แล้วก็พอ2คอ เราจะถักอีกหนึ่งแถว เดี๋ยวครูถักลงอันนี้ให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวครูจะให้ตัวดูตัวที่ เสร็จแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะ วิดีโอมันจะยาวเกินไป ถักวนเหมือนเดิมเลย นะคะเมื่อเราถักเสร็จลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม พอเสร็จแถวนี้นะคะเราก็ดึงตัดจบเลย ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิธีการถักดอก เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ